สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอบอุ่นนะคะ ก็คลิปนี้นะเรามารีวิวหมอดูนะคะที่ เป็นหมอดูที่ราคาถูกที่สุดเลยเท่าที่อบเคยดูดวงมานะก็คือ 12 บาทนะคะ แต่ว่าเป็น 12 บาทต่อคำถามนะก็มีช่วงหนึ่งที่อบก็แบบบ้าดูดวงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ลองดูหมอนู่นหมอนี้หาจากเน็ตดูจากรีวิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเราประทับใจกับคุณหมอสมอุ๋งนะคะ ชื่อว่าเพจดูดวงกับสมอุ๋งนะ ซึ่งเพจสมอุ๋งเนี่ยอบเจอจากในกลุ่มนะคะ กลุ่มใน Facebook ชื่อว่าคณะมูเตลู หรือว่ารีวิวดูดวงอะไรนี่แหละจำไม่ได้นะคะ เห็นเขาก็แชร์กันมาใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่าลองหน่อยก็ได้ เพราะว่าเขาดูแบบอย่างแรกเลยคือเพจดูน่ารัก คือเขาใช้เหมือนเป็นแบบคือแม่หมออะหน้าตาไงคือเราไม่รู้นะ แต่ว่าเขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นตัวอุ๋งอุ๋งอะมาสคอตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเราลองปรึกษาพอเราลองดูเขาแล้วแบบเราได้คำตอบที่มันโอเคแล้วมันก็เหมือนมันสบายใจนะคะ แต่ว่าที่เรารู้สึกเราจะต้องมารีวิวเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่คุณอุ๋งทักอะคืออบดูตอนแรกอบดูไป6คำถามใช่ปะอบถามไป6คำถามเขาจะมีแพ็กเกจอยู่ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เขาตอบกลับมา คือมันเกิดขึ้นจริงแล้ว2เรื่อง2ข้อนะคะ ซึ่งมันก็เป็นตอนนั้นนะอบดูเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว แล้วมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นจริง แต่ไอ้ส่วนข้อที่เหลือคือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นในอนาคตในระยะยาวมากๆ หรือมันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆที่อบก็อบถามล่วงหน้าไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันแม่นเขาดูได้แม่นแล้วก็พอหลังจากที่เราดูอะเราสบายใจขึ้นแล้วเราก็เหมือนแบบมีแรงในการ <laughs> ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตทำงานต่อไปนะคะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นการรีวิวที่มาบอกต่อสั้นๆแล้วกันเนาะแต่ว่าก็คือถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะไปตามไปดูตามนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่เพจชื่อว่าดูดวงกับสมอุ๋งนะคะ ที่เพจนี้เลยนะ ราคาแล้วก็แพ็กเกจของเขาอะก็คือจะถูกมาก ราคาเริ่มต้นนะ เริ่มต้นที่1คำถามอะคำถามละ12 บาทเท่านั้นทุกคนก็คือถ้าเกิดแบบใครมีคำถามอะไรแค่แบบ แบบพี่คะเดือนหน้าหนูจะสอบได้ไหมหรือหนูควรทำไงอะไรเงี้ยคือข้อสงสัยแค่คำถามเดียวก็ถามเขาได้เลย12 บาทก็แค่โอนไปนะคะแล้วเขาก็จะดูโดยใช้วิธีการสับไพ่เนาะแล้วเขาก็หลังจากที่เขาดูเสร็จอะเขาก็ถ่ายรูปหน้ารูปไพ่มาให้เราดูอย่างเงี้ยว่าหน้าไพ่เป็นอย่างนี้เขาก็จะอธิบายประมาณนี้ว่าคำถามของเราเนี่ยไพ่ตอบว่าประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งเป็นไพ่ทาโร่นะคะก็เป็นไพ่ที่พวกเราก็คุ้นเคยแล้วก็เคยแบบดูกันอยู่แล้วอะเนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบการแปลจากเพจเนี้ยเขาเหมือนอ่านไพ่มาให้อะมันเป็นอะไรที่ แม่นมากๆแล้วก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะอ่ะแพ็กเกจนะคะเขาก็จะเริ่มต้นที่คำถามละ12 บาทต่อ1คำถามใช่ปะหรือถ้าเกิดแบบเหมานะคะก็จะมี6คำถามนะ70 บาทนะคะก็คือจ่าย70 บาทถามได้เลย6คำถามก็พิมพ์ไปเลยนะคะแล้วก็หรือว่าจะมีเป็นรายสัปดาห์ด้วยรายสัปดาห์ของเพจเขาเนี่ยอันนี้คืออบไปจดมาจากในเพจเขาเลยนะช่วงนี้เขามีเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะก็คือรายสัปดาห์เนี่ยก็จะราคา99 บาทนะคะก็น่าจะถามได้ตลอดหรือว่าเหมาหรือไงนะแต่ว่าสำหรับอบเนี่ยคืออบเคยลองแบบเหมา6คำถามแล้วก็ถามทีละคำถามใน12 บาทอะไรเงี้ยมันน่ารักดีแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นคลิปเสียงนะคะคือแบบเมื่อกี้ก็เป็นแบบพิมพ์เนาะเราพิมพ์ถามคำถามเขาไปแล้วเขาก็จะพิมพ์กลับมานะคะส่วนแบบคลิปเสียงเนี่ยก็จะอยู่ที่25 บาทต่อคำถามนะคะเขาก็จะเหมือนแบบ voice มาดูผ่านกันทางเพจชื่อว่าดูดวงกับสมอุ๋งนะคะหรือว่าบางทีถ้าเพจเขาไม่แจ้งเตือนเขาก็จะมี LINE แอดอ่ะมีแอดไลน์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอบจะขึ้น QR code ไว้ให้นะคะคืออันนี้บอกก่อนว่าเรามาบอกต่อเองจริงๆนะคือเขาไม่ได้จ้างหรือว่าไม่ได้นายหน้าไม่ได้อะไรเลยนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าดีนะอ่ะแล้วก็อีกแบบนึงนะคะก็คือเป็นแบบโทรนะคะแบบโทรคุยเนี่ยก็จะคำถามละ25 บาทนะคะหรือว่าถ้าเกิดเหมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คือโทรยาวๆเลยเนาะอยู่ที่ราคา259 บาทเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจดูดวงเนาะแล้วของทางเพจเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยนะคะที่ช่วงนี้เราฮิตๆกันเนาะแบบว่าใส่รูปไพ่รูปเงินตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้อบยังไม่เคยลองนะก็จะอยู่ที่199 บาทนะคะต่อ1อันซึ่งวอลเปเปอร์1อันเนี่ยจะเสริมได้ประมาณ 1-3 ด้านนะก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเสริมด้านไหนนะคะก็ประมาณนี้ก็จริงๆอะที่อบมารีวิวด้วยอะเพราะว่าคืออบมั่นใจมากๆว่าเราไม่ได้รู้สึกไปเองไปคนเดียวว่าเพจนี้แม่นหรือว่าเราดูแล้วเราสบายใจขึ้นคืออบอะก็จะมีเพื่อนที่ชอบดูดวงด้วยกันเหมือนแบบเป็นสายแบบหาหมอดูแม่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออบดูกับสมอุ๋งเสร็จอบก็ไปบอกเพื่อนคนนี้แล้วเพื่อนคนนี้เขาก็แบบเฮ้ยราคาแค่นี้เองเหรอแบบ70 บาทเองเหรอ12 บาทเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปดูนะคะแล้วปรากฏว่า เขาก็แม่นคือแม่นแบบหลายๆเรื่องอะก็แม่นก็เกิดขึ้นกับเขาจริงๆเพราะว่าเขาหลายๆคำถามเขาก็ดูแบบเป็นระยะสั้นจะแบบอาทิตย์หน้าจะสอบได้ไหมหรือว่าที่ทำงานจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นระยะสั้นแล้วมันก็บอกเฮ้ยแม่นว่ะตรงแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือเพื่อนอบอะก็ไปบอกต่อบอกต่อบอกต่อกันหลายๆคนมากๆเลยแล้วหลายๆคนก็ confirm กันมาว่าแม่นนะคะก็เนี่ยแหละถ้าเกิดใครนะคะหาหมอดูอยากดูดวงในราคาที่แบบน่ารักน่ารักเนาะหลักสิบอย่างเงี้ยก็ลองไปดูกันได้เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแบบเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าหมอดูก็คือ best friend อีกคนนึงก็ได้นะคะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะอบก็มารีวิวแชร์หมอดูเพจหมอดูที่ช่วงนี้เราก็ ดูกับเขาบ่อยเหมือนกันนะก็มารีวิวให้ดูสั้นๆนะคะก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือถ้าเกิดใครมีหมอดูเจ้าไหนแม่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะคลิปนี้อบก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์กันไว้นะคะก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ